เนี่ยมีการกล่าวถึงวัน กรณีที่วันนี้ได้รับรายงานจากเจ้าพนักงานตำรวจศาลประจำศาลอาญาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ที่ผ่านมา ตอนช่วงบ่ายโมงถึง ห้าโมงสามสิบเจ็ดนาที ขณะที่จำเลยหกคนนะครับ หกคนนี้ก็ จำเลยหกคนนี้ก็ประกอบไปด้วยทรงพลสนธิรักษ์หรือว่ายาใจ จำเลยที่สามนวพลต้นงามหรือว่าไดโน่จำเลยที่สี่นะครับ วิโลชาชัชวาลวงศ์จำเลยที่หก พีรพงษ์เพิ่มพูนจำเลยที่แปดปวริศแย้มยิ่งจำเลยที่สิบสองแล้วก็นายวชิรวิทย์ ลิมธนวงศ์จำเลยที่สิบห้า
อืม
ตอนที่คนพวกนี้อยู่ระหว่างรอฟังคำสั่งขอปล่อยชั่วคราว นะฮะตอนที่กำลังรอคำสั่งขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งหกคนนี้ได้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องพิจารณา
อ่า
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบว่า เอ๊ะในห้องพิจารณานั้นในห้องพิจารณานี้ปรากฏว่ามีการขีดเขียนข้อความต่างๆนะฮะเช่น
อืม
ขีดเขียนไปที่พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โอ้โห อืม
ขีดเขียนไปที่เก้าอี้ที่นั่งประตูห้องน้ำตู้โทรศัพท์ฝาปิดชักโครกแล้วก็ถังขยะ โดยสำรวจพบความเสียหายที่เก้าอี้ยาวบริเวณพนักพิงหลุดจำนวนหนึ่งตัว ฉากกั้นมีรอยงัดแงะ ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่านอกจากทั้งหกคนนู้นแล้วมีคนอื่นอยู่ในห้องพิจารณาเวรชี้ด้วยหรือไม่
อืม
ปรากฏว่าไม่มีคนอื่นอยู่เลยนอกจากทั้งหกคนนี้
อืม
นะฮะ และก็ไปเจอภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด เห็นภาพของจำเลยบางคน เป็นคนขีดเขียนข้อความต่างๆโดยมีจำเลยคนอื่นอยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วย ในขณะที่วันที่ สิบแปด มกราคมจำเลยทั้งหกคนนี้ที่สุดแล้วได้รับการปล่อยชั่วคราว วงเงินประกันคนละ เจ็ดหมื่น บาท ฉะนั้น เมื่อปล่อยชั่วคราวเข้าไปแล้วแต่ศาลมาได้รับข้อมูลว่าอ้าว คนพวกนี้ตอนอยู่ในห้องควบคุมตัวเนี่ยระหว่างรอ การปล่อยชั่วคราวเนี่ยคุณไปขีดเขียน สิ่งที่ไม่สมควรโดยเฉพาะไปขีดเขียนที่พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
ศาลพิจารณาพฤติการข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น นะฮะตามรายงานของเจ้าหน้าที่ จึงมีคำสั่งว่าตามที่ปรากฏจำเลยกลุ่มนี้ มีพฤติกรรมถือได้ว่ากระทำผิดเงื่อนไขของศาล จึงขอให้มีการเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งหกคน โดยให้นายประกันนำตัวจำเลย ส่งศาลในวันนี้นี่นะฮะ ตามขั้นตอนเมื่อศาลมีคำสั่งเพิกถอนประกันตัวแล้วนายประกันก็ต้องส่งตัวจำเลยต่อศาลเพื่อควบคุมตัวไปยังเรือนจำนี่นะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้เขาจะใช้สิทธิ์ในการยื่นประกันตัวใหม่ก็สุดแล้วแต่นะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่งว่าให้นำจำเลยทั้งหมดนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพิกถอนการปล่อยชั่วคราว
มือบอล
คือ พอปล่อยไปแล้วเนี่ยมารู้ว่าโอ้ตอนที่เขาอยู่ในห้องพิจารณา โอ้โหไปขีดไปเขียนทำอะไรเละเทะเลย
ไอ้พวกนี้ดูสิฮะ โอ้โห ทั้งหมดเลยหกคน
ทั้งหกคนเลยทั้งหกคนเลย
อดออก ใช่ไหมอดออกมาเลย
ใช่
กำลังจะออกมาอยู่แล้วนะฮะ